สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุมทุกคนครับ อยู่พ่อน้องคุนคือเก่าครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้พ่อน้องคุนได้ ต้มปากหนามครับ ต้มปากหนาม งัวเนาะ ปากหนามเนื้อครับ ต้มปีเปื่อยครับพี่น้อง พ่อน้องคุนต้มตุ๋นปีเปื่อยเนาะ มาจิ้ม เกี๊ยวพี่เอาผมครับ ข้นๆครับ ผักก็คือเก่าครับ <laughs> ผักสวนครัว มาครับ มากินข้าวเช้าพ่อคุณครับ คือเก่าแบบเวลาเก่าเวลาเดิมเนาะเช้าๆครับ กินข้าวเช้าซุ้ม พ่อแม่พี่น้องเนาะ มาครับ มาแซ่บกับพ่อคุณพ่อคุณก็ได้ข้าวเหนียวคือเก่าแล้วครับ มาลุยเลยครับพี่น้อง กินข้าวเช้านำพ่อคุณเด้อ <laughs> เพื่อนผู้ผู้ใดบ่ได้กินนะครับ เพื่อ เพิ่งวางเวียกวางงานมานะครับเนาะ เดี๋ยวก่อน สดน้ำครับ นี่ครับ ไปเปื่อยเนาะ ตุ๋นไว้ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับ <laughs> นี่ครับ จะกินง่ายเนาะ ผักอีเลิศพร้อมครับ <laughs> แบบไม่โดน อืม พี่น้อง อืม ต้มหอมใบหยิกครับพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้องเปื่อย มือเปื่อยแล้ว อืม บ้า อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง ลองเมืองครับ <laughs> สุดท้ายพี่น้อง อืม อืม กินแซ่บกินเล้ง <laughs> แซ่บครับพี่น้อง เล้งแน่นอิ่มละบัดนะพอดีเบิด เหลือละ อืม นึกว่าเสียงไปเสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศ <laughs> นึกว่าเสียงผู้ใดเว่าอยู่แถวนี้ ต้มข่าตะไคร้ครับ ตุ๋นไว้แต่เมื่อคืนนี้ครับ ดังไฟเทเตาไว้แล้ว ไฟชุดเดียวนะครับเนาะ ตั้งหม้อทิ้งไว้จนเบิดถ่านนะครับ เปื่อยดี แซ่บครับ โอเคครับ มื้อนี้พ่อนุคุณก็ได้ ต้มปากหนามนะครับ ต้มปากหนามเนื้อครับเป็น งัวควายเนาะเป็นของงัว มาซุ่มข้าวเช้าซุ่มพ่อแม่พี่น้องเนาะ แจ่วเพี้ยขมๆครับเป็นแจ่วเพี้ย กินข้าวเช้าคือเก่าครับ <laughs> พ่อน้องคุนขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนคือเก่าแหละครับ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้พ่อน้องคุนเนาะ พ่อน้องคุนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อน้องคุนนำนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้พ่อน้องคุน จะได้หาเมนู คลิปต่างๆมากินข้าวซุ่ม พี่ซุ่มน้องเนาะ <laughs> สัปดาห์นี้ก็บรรยากาศดีครับเวลาเช้าคือเราแบบอากาศก็เย็นแล้วครับเมื่อเช้านี้ ตอนน่าจะหนาวแล้วต่อไปนะครับเมื่อเช้านี้พ่อน้องคุนไปตลาดนะเย็นแล้วนะหนาวแล้วเริ่มเย็นเลยละ ก็ฝาก ดูแลร่างกายเจ้าของนะครับเนาะแข็งแรงแข็งแรงกับสู้คนเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะ โอเคสำหรับมื้อนี้พ่อน้องคุนอ่ะขอตัวขอลาไปสู่งานเลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ